การเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการเนี่ยกรณีที่ข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นได้รับคำสั่งให้เดินทางไปราชการ จะต้องยื่นเบิกภายในกี่วัน ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น พุทธศักราช 2555 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เขาได้กำหนดเอาไว้นะครับในข้อ 58 ตามระเบียบนี้ผู้เบิกจะต้องยื่นรายงานการเดินทาง พร้อมด้วยใบสำคัญคู่จ่าย และเงินเหลือจ่ายถ้ามีนะครับ ยื่นต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าสังกัดภายใน 15 วัน นับแต่วันเดินทางกลับนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องยื่นเบิกภายใน 15 วัน นับแต่วันเดินทางกลับ หรือเดินทางถึงสำนักงานแห่งใหม่ หรือวันที่ออกจากราชการ หรือถูกสั่งพักราชการเนี่ยตรงนี้แล้วแต่กรณีนะครับ โดยแบบรายงานการเดินทางเพื่อขอเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ และเอกสารประกอบที่ใช้ในการเบิกเนี่ยก็ให้เป็นไปตามแบบท้ายระเบียบนะครับ เพราะฉะนั้นพนักงานส่วนตำบล พนักงานเทศบาลข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด เดินทางไปราชการนะครับ ได้รับคำสั่งเดินทางไปราชการ ก็สามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้ แต่จะต้องยื่นเบิกภายใน 15 วัน นับแต่วันเดินทางกลับนะครับ